มาเรียนกันจ้า มาเดี๋ยวครูเช็คชื่อนะคะ มาเดี๋ยวเช็คชื่อแล้ว ขานกันด้วยนะ คนแรกเลยกมลพันธ์
ครับ
ครับ ชาคอน
มาครับ
พระคนนท์
ครับ
พพลันวิทย์
มาครับ
ณัฐพร
มาครับ
กริน
มาครับ
รัฐพงศ์
มาครับ
รัฐพงศ์เมื่อวานไปไหนมา ได้เข้าเรียนปะ เข้า กิติพัฒน์กิติพัฒน์
มาครับ มาครับ
พานิช
มาครับ
ณัฐกร
มาครับ
เมธาพันธ์
มาครับ
ดนัยนัท
ลาครับ
ธนากร
มาครับ
เอ้ยดนัยนัทมาปะ
ลาครับ
ลาใช่ไหม ชยานิต
มาค่ะ
ยรัตติการ
มาค่ะ
ชนัญญาชนันดา
มาค่ะ
ยาสิการ
มาค่ะ
ปิยวรรณ
มาค่ะ
วราพร
มาค่ะ
สุรีพร
มาค่ะ
จิดาภา
มาค่ะ
ธิตาพร
มาค่ะ
ณชยา
มาค่ะ
บันทิตา
มาค่ะ
ปัทมาวดี
มาค่ะ
เสียรการ
มาค่ะ
สนทการ
ลาค่ะ
ลาอีกแล้ว เพื่อนลาไปไหนอะเมื่อวานก็ลา
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพื่อนบอก
แล้ววิชาอื่นเพื่อนได้เข้าเรียนปะ
เข้าไปตอนเช้าค่ะ
เข้าแต่ตอนเช้า
ใช่
อินอินทิรา
อินทิราลากิจค่ะ
ปัทมาพร
มาค่ะ
ศิรประภา
มาค่ะ
ศิระมา ระพีรัตนพร
มาค่ะ
ยานิสา
มาค่ะ
จิราพร
มาค่ะ
สาคิลา
มาค่ะ
กัญญารัตน์
มาค่ะ
ธนาวดี
มาค่ะ
นภศร
มาค่ะ
พรพิรุณ
มาค่ะ
วนัชนันท์
มาค่ะ
สุภักษร
มาค่ะ
โอเค ลาไปสามนะคะวันนี้ อ่ะ ท่องอาขยานแล้ว ท่องให้ฟังไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเรียนการอ่านร้อยแก้วร้อยกอง วันนี้เรียนแค่การอ่านร้อยแก้วก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลย จะต้องรู้ก่อนว่าร้อยแก้วคืออะไร ใครสามารถตอบครูได้บ้างว่าร้อยแก้วคืออะไรลูก
บทความเหรอคะ
บทความ ใช่ บทความเป็นส่วนหนึ่งของร้อยแก้ว คืออะไรอีก มีอะไรอีกที่เป็นร้อยแก้ว
อืม
ลักษณะของร้อยแก้ว
เวลาอ่านร้อยแก้วมันจะต่างจากอาการอ่านร้อยกรองเพราะร้อยกรองนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็นอ่านแบบมีทำนองเช่นพวกกลอนนี้เป็นหลัก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เออใช่
ส่วนร้อยแก้วนี้จะไม่ต้องเล่นเสียงอะไรมาก
นะคะ ใช่แล้วนะคะ
แค่ชัดเจนก็พอ
โอเค ถูกต้องนะคะ ตามที่เพื่อนพูดเลยนะคะ ก็คือ ครูแชร์หน้าจอแป๊บนึงนะ อ่ะ เห็นหน้าจอนะคะ อ่ะ นะ ก็คือร้อยแก้วนะคะ ร้อยแก้วของเราเนี่ย อืม ร้อยแก้วของเรานะคะ ร้อยแก้วจะเป็นบทความทั่วๆไปเลย เป็นบทความเป็นงานเขียนทั่วๆไปนะคะ อืม ใครมีสมุด เอาสมุดขึ้นมาจดเลยนะลูก บทความทั่วๆไปนะคะ เป็นบทความทั่วๆไปไม่มีทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ มีทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะ บทความทั่วๆไปปกติทั่วๆไปเลย โดยร้อยแก้วนะคะ จะเป็นงานเขียนหรือสิ่งที่พูดเนี่ยออกมาคือร้อยเรียงเป็นประโยค มันจะร้อยเรียงออกมาเป็นประโยค ร้อยเรียงเป็นประโยคนะคะ หรือข้อความติดติดกัน อ่า อ่า มันจะร้อยเรียงเป็นประโยค เป็นข้อความติดติดกัน โดยมันจะสมบูรณ์ได้นะคะ จะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างในประโยคนั้น จะต้องประกอบไปด้วยอะไรลูก ใครรู้บ้าง ประโยคจะสมบูรณ์ได้จะต้องมีสามอย่าง
ประธาน
ต้องประกอบ ใช่ ประธาน อะไรอีก
กิริยากรรม
ใช่ ประธานกิริยากรรมนะคะ ต้องประกอบไปด้วยสามอย่างนี้นะคะ ถึงจะมีความสมบูรณ์นะคะ ถึงจะมีความสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ร้อยแก้วเนี่ยจะเป็นงานที่ เอ่อ เป็นไปตามความต้องการ เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้เขียนนะ หรือผู้พูด เรียบเรียง ข้อความ ไปตามเจตนารมณ์เป็นเจตนาของผู้เขียนหรือพูดนะคะ อ่า เรียบเรียงข้อความเนี่ยไปตามเจตนาของผู้เขียนหรือพูด ต้องการสื่อสิ่งใดให้ผู้ฟังผู้รับสารเนี่ยทราบ ก็จะสื่อออกมาในเจตนานั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายเลย เมื่อกี้ที่เพื่อนบอกไปก็คือ ร้อยแก้วไม่ต้องมีสัมผัส ไม่มีสัมผัสนะคะ ฉันทลักษณ์ อ่า ร้อยแก้วไม่มีสัมผัส ไม่มีฉันทลักษณ์ ไม่มีข้อบังคับ ไม่ต้องกำหนดคำครุละหุ ไม่ต้องกำหนดคำเอกคำโท ไม่ต้องกำหนดคำในจำนวนวรรคนะคะ ไม่เหมือนกับร้อยกองนะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่านะ สรุปนะ สรุปร้อยแก้วก็คือข้อความทั่วๆไปอ่า เป็นข้อความทั่วๆไปที่เราใช้เราเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เขียนด้วยภาษาปกติอ่า เขียนด้วยภาษาปกติไม่มีสัมผัสนะคะ ไม่มีสัมผัสอ่า นะ อันนี้คือสรุปง่ายๆของร้อยแก้วให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือข้อความทั่วๆไป เขียนด้วยภาษาปกติที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ต้องมีสัมผัส ไม่ต้องมีฉันทลักษณ์ อันนี้คือข้อสรุปง่ายๆเลยของร้อยแก้ว นะคะ ซึ่งร้อยแก้วเนี่ย อย่างที่บอกครูบอกไปแล้วว่าเราเนี่ยใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เราเขียนทุกวันนะ เราเจอมันทุกวันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าร้อยแก้วที่เราเจอกันทุกวันเนี่ย เราเจอเราพบได้จากอะไรบ้าง หน้านี้เสร็จไหมคะเด็กๆ
เสร็จค่ะ
เสร็จ คนอื่นเสร็จไหมลูก
เสร็จครับ
เสร็จค่ะ ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วนะครูเปลี่ยนหน้าเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อืม อ่า ทีนี้มาดูว่าร้อยแก้วนะ เราเจอได้ที่ไหนบ้าง อันดับแรกเลย ง่ายที่สุดเลยก็คือการพูดของเรานะคะ การพูดของเรา เราทักทายพ่อแม่ตอนเช้า ตื่นมาเรากินข้าว เราบอกแม่ว่าถามแม่ว่าแม่มีอะไรกินบ้าง แม่วันนี้ทำกับข้าวอะไร เราพูดเป็นร้อยแก้วนะคะ มีใครพูดเป็นร้อยกองกับพ่อกับแม่บ้างไหม มีไหมลูก มีไหม
มีพูดกับปู่ครับ
เคยพูดกับปู่
อ้าวก็ปู่ผมเป็นอาจารย์สอนกลอนให้ผมนี่
อ๋อ แล้วพูดในชีวิตประจำวันเลยป่ะ หรือแค่เป็นบางเวลา
อ๋อก็บางเวลาที่มันว่างจัดนะมั้ง
อ๋อ โอเค อันนั้นก็แล้วไปนะคะ แต่ปกติแล้วเราก็ใช้ร้อยแก้วสื่อสารกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราพบเจอกันได้บ่อยเลยใน ในโซเชียลนะ ในโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter นะคะ อะไรอ่ะ ไลน์ Google WhatsApp อะไรต่างๆที่เราใช้กันนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ร้อยแก้วในการติดต่อสื่อสาร อย่างเช่น ใน Facebook วันนี้วันเกิดเพื่อน มันเด้งมาเลยวันเกิดเพื่อน เราจะเข้าไป Happy Birthday นะ เราก็ เอช บี ดี นะเพื่อน ขอให้มีความสุข เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ใช่ไหมคะ เราก็พูดเป็นร้อยแก้ว นานๆ จะมีคนแต่งเป็นร้อยกองให้เราสักทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ใน Google ก็เหมือนกัน ถ้าครูมีครูสั่งให้หนูไปทำรายงาน หนูพิมพ์ชื่อรายงานไป พิมพ์ชื่อเรื่องไป ข้อมูลที่หนูได้มาก็เป็น Google มันขึ้นเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกองให้นะ Google มันขึ้นเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกองให้ลูก อย่างหาเรื่องอะ
ร้อยแก้ว
เออ Google มันขึ้นเป็นร้อยแก้วให้ ยก ยกเว้นเสียแต่ว่าหนูจะไปหาบทร้อยกองนะ มันก็จะอาจจะมีขึ้นบทร้อยกองมาให้นะ แต่ในหัวข้อมันก่อนที่จะคลิกเข้าไปหน้าต่างนะมันก็ขึ้นเป็นบทร้อยแก้วอยู่ดีใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นร้อยแก้วเนี่ยจึงมีความสำคัญมากนะ ต่อ วัฒนธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ร้อยแก้วจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อ ภาษาจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ภาษาได้ถูกต้อง ก็คือเขียนได้ถูกต้อง อ่านได้ถูกต้องนะคะ อ่านเนี่ยต้องสำคัญมากเลย อย่างภาษาไทยเนี่ยนะ อย่างภาษาไทยเนี่ยเรามีข้อยกเว้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คำควบกล้ำต้องอ่านออกเสียงให้ชัดเจน รอเรือต้องชัดเจน ลอลิงต้องออกเสียงให้ถูก หรือแม้กระทั่งการผันเสียงวรรณยุกต์ก็ตามนะคะ การผันเสียงวรรณยุกต์ก็ตาม มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ มีใครไหมในที่นี้ในห้องนี้ยังใช้คะค่ะไม่ถูกหืมใครใช้สองคำนี้ไม่ถูก มีไหม ยังงงอยู่หรือเปล่า
ครูบางวิชาค่ะ
<laughs> ครูเขาอาจจะเบลอหน่อย ครูบางวิชาแม่ หนูก็บอกไปสิลูกว่าครูขามันผิดนะคะ ครูต้องใช้ประโยคนี้ค่ะ กล้าบอกเปล่า
ไม่กล้ากับครู
ไม่อะครู
<laughs> เอา
ไม่แล้วครับ
เราไปทำให้ครูเขาใช้ถูกต้องไม่กล้าบอกอะไรหรอ ครูก็ผิดได้เหมือนกัน ก็เขาก็ต้องยอมฟังความคิดเห็นของเด็กเลย เขาจะได้แก้ไงนะคะ ถ้าคนอื่นใช้ไม่ถูกไม่เป็นไร แค่เรารู้ตัวเองว่าเราใช้ถูกต้องนะคะ ใช้ถูกต้องอ่านถูกต้องนะก็พอแล้ว ทีนี้ครูอยากถามความคิดเห็นว่า เวลาเห็นในสื่อ เช่น Facebook อย่างเงี้ย มันมีคนที่เขียนสะกดคำผิด ใช้ค้าขาผิดเนี่ย อ่านแล้วรู้สึกยังไง
ขัดใจ
เออ มันขัดใจใช่ไหมนะ มันรู้สึกขัดขัดแล้วแบบมันอ่านได้ไม่เต็มปาก เรารู้นะว่าเขาจะเขียนสื่อถึงอะไรใช่ไหม แต่มันอ่านได้ไม่เต็มปากเราอะ มันรู้สึกแบบตังหงิดตังหงิด มันไม่ใช่อะ ก็ควรเขียนให้ถูกใช่ไหมลูกนะคะ ดังนั้นเราจะช่วยกันอนุรักษ์ภาษาของเราไว้ได้ก็คือเราต้องเขียนให้ถูกต้อง อ่านให้ถูกต้องนะคะ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ วันนี้รู้ที่มาของร้อยแก้วแค่นี้แล้ว ครูจะมีอันนี้ให้ไปฝึกอ่านนะคะ เรื่องสามก๊กนะ ตอนที่ยี่สิบสอง ใครเคยอ่านแล้วมั่ง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของตอนที่ยี่สิบสองเท่านั้นนะ
อืม
เคยอ่านสามก๊กมั่ง
เคยอยู่ว่าแต่อันนี้ไม่ได้อ่านเป็นตอนขนาดนั้นว่าแต่นี้มันตอนในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ
อันนี้ตอนที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้เป็นตอนเกี่ยวกับการสู้รบเหมือนกันนะคะ เป็นตอนเกี่ยวกับการสู้รบของฝ่ายเล่าปี่กับโจโฉเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้เป็นการสู้รบครั้งใหญ่
มัน
เป็นการแค่หนีกองทัพเฉยๆเล็กๆเออ
อ๋อ ตอนนี้กองทัพเพื่อไปหาก่อนไปหาขงเบ้งเพื่อให้ก่อนที่จะส่งขงเบ้งไปเจรจากับเจียวยี่ประมาณช่วงนั้นปะครับ
ครับ คล้ายๆ ใกล้ๆ ช่วงนั้นนะคะ อันนี้เป็นแต่อันนี้เป็นทัพเล็กๆ ส่วนหนึ่งเท่านั้น เป็นเนื้อเรื่องเล็กๆ แค่นั้นนะคะ ไม่ได้เอามาให้ใหญ่โต อ่านแค่นี้บางคนถ้าบางคนไม่เคยอ่านจะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นตอนอะไรนะคะ ที่ครูเอามาให้อ่านก็เพราะว่าในสามก๊ก นะคะ แน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าภาษาจีนเนี่ยนะคะ มักใช้เสียงวรรณยุกต์อะไร เสียงวรรณยุกต์อะไร ส่วนใหญ่ตีกับจัตวาใช่ไหมจัตวาเป็นส่วนใหญ่นะคะ บางคน ยังผันวรรณยุกต์ไม่ถูกต้อง นะคะ ครูเลยใช้บทสามก๊กเนี่ย ซึ่งเป็นภาษาจีนเนี่ย ที่มีที่มีการใช้ภาษาที่ ต้องผันวรรณยุกต์เนี่ยมาให้พวกหนูอ่าน นะคะ โดยบทสามก๊กบทนี้ครูจะให้พวกหนูอัดคลิปวิดีโอตอนตัวเองกำลังอ่าน นะคะ ตอนตัวเองกำลังอ่านบทสามก๊กบทเนี้ย หน้าเนี้ยทั้งหน้านะคะ นะคะ หน้านี้ทั้งหน้าเนี่ย นะ อ่านมา อัดคลิปวิดีโอมาอ่านใส่น้ำเสียง ใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปด้วย และที่สำคัญอ่านให้ถูกต้อง นะคะ อ่านให้ถูกต้อง มันจะมีคำยากอยู่นะ พวกชื่อตัวละคร พวกสถานที่นะคะ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย ตัวละคร เตียวเลี้ยว คาทู อีกิม
เตียวเลี่ยเคาทูลิเตียน
ลิเตียน ซิหลง หนักจิ้นแฮหัวตุ้น แฮหัวเอียน พวกนี้นะคะ
จ่อง
เป็นชื่อตัวละคร
หนังจิ้ง
นะที่เราจะต้อง
หนังจิ้งหนังจิ๋งหนังจิ้ง
ผันวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง หรือแม้จะเป็นชื่อสถานที่
ไปปรมาจารย์ได้ไหม
ชื่อภูเขา อันนี้เขานี้ชื่ออะไรเนี่ย
ไหนวะ
นะ เขาชื่ออะไรลูก
เอียงสัน
เอียงสัน
อืม
เอียงสัน เอียงสัน
เขาบองเอียงสันเนี่ย เห็นไหมยังตกบองเลย
บอง อ่ะอ๋อ บองเอียงสัน
นะคะ อ่ะ มันก็จะมีชื่อสถานที่ชื่อตัวละครนะ เมืองเซียงจิ๋วพวกนี้นะคะ อะไรพวกเนี้ย ลิเตียนนะคะ บางคนอาจเป็นลิเตียนอย่างเงี้ย ก็มี
ลิเตียน
เมือง เออ บางคนอาจเป็นลิเตียนก็มี
ได้ละ
ไม่รู้ทำไม นะ มีซิหลง เมืองชีจิ๋ว เมืองแห่ฝือนะคะ บางคนอ่านเป็นแห่ผือก็มีนะ อ่านตั้งสติอ่านดีๆ เวลาอ่านใช้น้ำเสียงด้วยนะคะ ใส่น้ำเสียงใส่อารมณ์ลงไปนะ เหมือนกับที่หนูเล่าเล่าหนังเล่าละครให้เพื่อนฟังอย่างเงี้ย หนูใส่อารมณ์ใส่ action ยังไงไปอะ ใส่ลงมาในบทอ่านด้วย ถ้าใครคิดไม่ออกลองลองลองคิดว่า เราไปอ่านหนังสืออัดอัดอัดอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟังอ่ะ เคยไหมลูก เคยไปอัดไปอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟังปะ
ไม่ค่ะ
ไม่เคย
<laughs> ลองลองไปดูนะ
หาคนตาบอดไม่เจอครับ
อ่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้มันมีเป็นเว็บไซต์ให้เราไปเลือกไปเลือกหนังสือมาแล้วอัดเสียงเนี่ยใส่ลงไป เราไม่ต้องไปอ่านให้เขาฟังจริงๆ เดี๋ยวคนตาบอดเขาก็มาเข้าในเว็บแล้วเขาก็เลือกฟังนะนะ ประมาณหนูคิดซะว่าหนูอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟังเนี้ย ถ้าเราอ่านแบบ monotone เนี่ย คนตาบอดเขาจะสนุกไปกับเราไหม คนมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นเนื้อ เขาก็ไม่สนุกไปกับเราใช่ไหมคะ ดังนั้นหนูใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังสองย่อหน้า
อืม
อ่านเป็นตัวอย่างให้ฟังสองย่อหน้า ย่อหน้าหนึ่งกับย่อหน้าสองนะคะ ใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไป แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าหนูจะตีความอารมณ์ความรู้สึกออกมายังไงนะพร้อมไหมเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะคะ สองย่อหน้าแรก ย่อหน้าที่หนึ่งกับย่อหน้าที่สองนะคะ
หวี ก็คุมทหาร
อ่ะ เริ่มแล้วนะ ครั้นเวลาสองยาม เล่าปี่กับเตียวหุยก็คุมทหารออกมาจากเมืองเสียวพ่าย เตียวหุยนั้นคิดกำเริบว่า ครั้งก่อนทำกลอุบายจับเล่าต้ายได้ ครั้งนี้เล่าปี่ก็สรรเสริญความคิดเป็นอันมาก เตียวหุยจึงขี่ม้าคุมทหารเป็นกองหน้า ยกเข้าไปตีปล้นค่ายโจโฉ เตียวหุยเห็นคนในค่ายนั้นน้อย แล้วได้ยินเสียงทหารภายนอกโห่ร้องอื้ออึง ทั้งคบเพลิงก็สว่างขึ้นเป็นอันมาก จึงคิดว่าดีร้ายโจโฉจะคิดกลอุบาย ก็พาทหารกลับออกมาจากเมือง เอ้ย ก็พาทหารกลับออกมาหาเล่าปี่ ก็พบเตียวเลี้ยว เคาทู อิกิ๋ม ลิเตียน ซิหลง นักจิ้น แฮ่หัวตุ้น แฮ่หัวเอียน กุมทหารตีกระหนาบล้อมเข้ามาทั้งแปดทิศ และรบพุ่งฆ่าฟันกันเป็นสามารถ และทหารซึ่งเตียวหุยคุมมานั้น เป็นทหารเดิมของโจโฉ ก็แตกเข้าหานายทหารทั้งแปดกองนั้นนะคะ ให้หนูใส่อารมณ์ไปด้วยนะ อ่านแบบคนฟังฟังแล้วรู้สึก รู้สึกถึงบรรยากาศของหนังสือ บรรยากาศของเรื่องไปด้วยนะคะ ทำได้ไหม
ใช่
ทำได้ ครูเชื่อห้องสามนะ เฮ้ย นะ ห้องสามครูว่าทำได้นะคะแล้วคลิปเนี้ยนะคะเวลาอัดแล้วเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ใหญ่ นะมันจะเป็นไฟล์ใหญ่ทีนี้เวลาทำแล้วนะทำแล้วเนี่ยหนูอัพขึ้น YouTube ช่องตัวเองไปเลยเวลา YouTube เนี่ยหนูกดเข้า YouTube เนี่ยหนูจะล็อกอินเมลตัวเองใช่ไหมมันจะสามารถโหลดวิดีโอลงลงใน ช่องหนูได้นะคะหนูเอ่อล็อกอินแล้วก็ วิดีโอที่ถ่ายตอนอ่านเนี่ยลงไปในนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเอาลิงก์ส่งมาแล้วครูเข้าไปตรวจเองโอเคไหม ไม่ต้องลงเป็นภาพคมชัดก็ได้เพราะครูจะฟังแค่น้ำเสียงเฉยๆนะคะ โอเคไหมลูกทำได้ไหมคะ
โอเคครับ
ครับว่าจะให้อ่านอะไรหรอครับ
อะไรนะคะ
วันนี้ให้อ่านอะไรหรอครับ
ให้อ่านสามก๊กนี่ไง
อ๋อโอเค
อ่านหน้านี้แหละตอนที่ยี่สิบสองเนี่ยทั้งหมดเลยตั้งแต่ครั้นเวลาสองยามไปจนถึงจะได้คิดอ่านกำจัดโจโฉเสียเนี่ยไปจนถึงตอนจบเลยอยู่ราวๆประมาณไม่ถึงสามนาทีดีนะแต่ถ้าเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ยมันจะไฟล์ใหญ่มันไม่สามารถส่งในไลน์ไม่สามารถส่งใน เมลได้นะไฟล์มันใหญ่อะบางคนใช้โทรศัพท์ที่มันความละเอียดสูงเงี้ยนะครูเลยให้อัพขึ้น YouTube ไปเลย นะแล้วก็ส่งลิงก์ มาให้ในแชทแทน นะคะส่งลิงก์มาให้ครูในแชทแทนแค่นั้นแหละ
ต้องถ่ายแบบเห็นครึ่งตัวไหมคะหรือยังไง
แล้วแต่หนูเลยแต่ให้เห็นตอนที่หนูอ่านเนี่ยหนูจะถ่ายครึ่งตัวเต็มตัวแล้วแต่หนู นะแต่ให้เห็นตอนที่หนูอ่าน
ส่งได้ถึงวันไหนคะ
ส่งได้ถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ ภายในวันอาทิตย์ทันไหมลูก ทำทันไหมคะ
คืออันนี้ให้ถ่ายคลิปจากนั้นก็ลงใน YouTube ตนเองจากนั้นก็ให้ส่งไปที่จานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะส่งลิงก์มานะคะส่งลิงก์มาก๊อปลิงก์มาวางไว้เดี๋ยวครูเข้าไปดูเอง ใครที่เข้าไปดูแล้วครูจะกดไลค์ไว้ให้ โอเคไหม ออกจากหน้านี้ก่อน นะคะ โอเคไหมลูกหนูเข้าใจกันไหมคะ เข้าใจไหมลูกงานที่สั่ง
เข้าใจครับ
เข้าใจนะคะอ่าไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้มีแค่รู้ร้อยแก้วเฉยๆเดี๋ยวต่อไปร้อยกองนะคะเดี๋ยวจะไปร้อยกองร้อยกองนี่มีหลากหลายชนิดมากนะคะร้อยกองนี่มีหลากหลายชนิดมากเดี๋ยวครูจะเอาตัวอย่างร้อยกองนะคะของแต่ละประเภทนะมาให้หนูฟัง เดี๋ยวค่อยเจอกันครับหน้าอาทิตย์หน้า
เอาภายในวันพฤหัสหน้าได้ไหมครู
ทำไมอ่ะ
อันน่านะ
โอ้ชื่อมันยากมากเลยอ่ะ
นะอาจารย์นะนะนะ
หนูว่าไม่มีเวลาซ้อมเลยนะ
มันไม่ได้
โอ้โห
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
เลยนะ
โอ้โห วันผัดวันประกันพรุ่งนี้มีกันมา
อ่ะโอเคอ่ะโอเควันพฤหัสหน้านะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าไปบอกห้องอื่นนะห้องอื่นครูให้แค่วันอาทิตย์นี้เองนะ
จุ๊บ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 
พฤหัสหน้าถ้าพฤหัสหน้าแล้วคลิปต้องไม่มีปัญหาอะไรเลยนะต้องอ่านอย่าสะดุดเลยนะ สะดุดแล้วเริ่มใหม่อย่างเงี้ย
ไม่ เป็นเป็นวันอาทิตย์อย่างเดิมเปล่า
เพราะได้เวลาระยะเวลานานกว่าคนอื่นเขา โอเคนะ
โอเคค่ะ
ครูส่งรายละเอียดแล้วก็ส่ง เนื้อไปให้อ่านไปที่ในไลน์ให้นะคะโอเคเท่านี้แหละ หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์
อืม
ค่ะ